Hard disk U S B
ฮาร์ดดิสก์ครับ
อ่าถูกต้องนี่คือฮาร์ดดิสก์ต่อมารูปที่สองลูกคืออะไรสองเร็วๆ ช่วยตอบเร็วๆ
ใช่ครับ
yes ได้รูปที่สามลูก
ได้
สาม
รอมครับ
อ่าเก่งมากอ่ะรูปที่สี่ลูก
แลบ คีย์บอร์ดครับ
คีย์บอร์ดอ่ะรูปที่ห้า
เมาส์
รูปที่ห้าลูก
เมาส์ เมาส์
อ่ารูปที่หกลูก
ซีดี
ซีดี
อ่าถูกต้องรูปที่เจ็ดรูปที่เจ็ดคืออะไรลูก
เครื่อง เครื่อง
เล็กกว่า ROM ก็คืออะไร เล็กกว่า ROM เล็กกว่า ROM ก็ต้องเป็น
แรมครับ
อ่าและรูปแปดลูกที่อยู่ข้างคอมเนี่ย ซี พี ยู ถูกต้องรูปที่เก้าลูก
คอมพิวเตอร์
อ่า และรูปที่สิบคืออะไร
เครื่องปริ้นเครื่องปริ้นเครื่องปริ้น
เครื่องปริ้น
โอเคถูกต้องทีนี้ครูจะไล่ทีละคนนะ ใครตอบได้ก็ค่อยออก